ห้า ข้อผิดพลาดของการฟังนะฮะเพราะว่าการฟังเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ดีนะครับ แต่ถ้าเราฟังโดยมี ห้า ข้อนี้นะครับจะทำให้เราไม่ได้รับข้อมูลไม่ได้รับเรื่องราวของคนที่เขาจะสื่อมาให้เราจริงๆนะครับข้อแรกนะครับคือฟังโดยที่ตัดสินไปก่อนแล้วนะครับว่าคนคนนั้นเขาคิดอะไรเขาจะพูดอะไร ข้อสองนะครับฟังไปขัดจังหวะไปนะครับไม่รอให้เขาพูดให้จบนะพยายามพูดแทรกตลอดเวลานะครับข้อสามนะครับฟังนะแต่ว่าคิดไปเองล่วงหน้าตัดสินเรื่องราวไปก่อนแล้วนะครับยังไม่ทันฟังสิ่งที่เขาตั้งใจจะพูดจริงๆนะข้อสี่นะครับการฟังนะครับโดยที่ไม่มีสมาธิในการฟังมัวแต่เล่นมือถือมัวแต่สนใจเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องที่คนพูดนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือการฟังนะครับแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เห็นอกเห็นใจคนที่เขาพูดว่าเขากำลังรู้สึกยังไงนะครับฉะนั้นลองปรับเปลี่ยนวิธีการฟังของตัวเองดูเพื่อการสื่อสารที่ดีเพื่อความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีนะครับ